สวัสดีจ้าเพื่อนๆสวัสดีสวัสดีจ้า วันนี้ป้าอ้อยจะมา ค่ายบอนซี่วันนี้ <laughs> มาค่ายอย่างเดียวนะจ๊ะเพราะว่าวันนี้งานเล้งครูจะเอางานอ้อยต้องรีบไปเย็บผ้าจ้ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพอดีอยู่กับยายยายก็ เข้าผ้าให้เสร็จบอนซี่ <laughs> เข้าผ้าให้ป้าอ้อยเขาทำให้ป้าอ้อยป้าอ้อยก็เลยไม่ได้มีอะไรทำจ้ะ ป้าอ้อยก็เลยเย็บผ้ากับค่ายบอนซี่อย่างเดียวตอนนี้ป้าอ้อยก็จะมีบอนซี่มาแบ่งปันเพื่อนๆเนาะเวลาก็จะลดลงไปนานๆก็อาจจะมีสาระความรู้ เรื่องการผ้าชิ้นหรือว่าที่ผ้าชิ้นแล้วปลูกเป็นแบบไหนอะไรอาจจะเอามาอัปเดตให้เลยอาจจะไม่ได้ให้ดูตอนทำเนาะ หรือว่าถ้าเกิดเจอบอนรูปร่างอะไรแปลกๆก็อาจจะมาให้ดูเนาะก็จะค่ายบอนซี่ไปเลยนะจ๊ะ ไม่ว่ากันนี่ตอนนี้ป้าอ้อยก็จะมาค่ายบอนซี่วันนี้ก็จะมีมาแบ่งปันเหมือนเดิม วันนี้มาเรามาเริ่มจากต้นที่หนึ่ง อันนี้เป็นบอนเก้านะจ๊ะมีนามว่ารัตนโกฏเพื่อนๆรัตนโกฏต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่200 บาทนี่ไซส์แบบนี้นะจ๊ะรัตนโกฏเนี่ย ข้อวางกว่านี้เพราะว่าสถานที่ใหม่ รัตนโกฏต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่200 บาทนี่ต้นที่หนึ่ง ต้นที่สองต้นที่สองอันนี้คือ ยักษ์กาลุนลาดเพื่อนๆฟอร์มกอ มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก มีหกต้นในหนึ่งกอ กอนี้ยักษ์กาลุนลาดนะจ๊ะเพื่อนๆเห็นปะที่ใบห่อก็มีนี่ข้างล่างนี่ก็ห่อแล้วนะ เนี่ยห่อแล้วออกหู้แล้วก็มีแต่นี้ป้าอ้อยรวบไว้นี่นะจ๊ะ การลุนลาดทั้งหมดมีหกต้นกระทั่งนี้ป้าอ้อยข้อที่400 บาทเพื่อนๆนี่ให้ดู400 บาทจ้ะ เพราะว่าเพื่อนๆไปแยกเอา อ้อยก็รับมาไม่รู้ว่า เป็นฟอร์มกอหรือว่าเข้ารวมกันแต่ดูทรงแล้วเหมือน จะรวมกอรวมที่กอรวมกอธรรมชาตินี่แหละเพื่อนๆไม่รู้มันแน่นเหมือนกันไปหมดเลย อ้อยก็ไม่รู้เนาะ การลุนลาดมี6 ถึง 7ต้นนะจ๊ะ ข้อที่400 บาทเนาะ รับรองได้ไปไม่เสียไล่ต้นนี้กระถางนี้ เพื่อนๆได้ไปไอ้นี้แน่แล้วก็เนี่ยแก่ เนี่ยเห็นป่ะอันเนี้ยเริ่มมีหู้แล้วม้วนแล้วเป็นห่อแล้วนี่ก็ห่อแล้วมีหู้น้อยๆแล้วจ้ะนี่เห็นป่ะจ๊ะ400 บาทเพื่อนๆวันนี้ป้าอ้อยจะค่ายบอดที่เตี้ยหน่อยไม่สูงพอที่สูงๆโหแพ็ค <laughs> เหนื่อยนัก อันนี้นะเมืองนนท์นะเมืองนนท์เนี่ยป้ายนิดเดียวป้ายน้อยแต่ก็ป้ายซึ่งป้ายหรือป้ายหน่อยก็ป้ายนี่นะจ๊ะณเมืองนนท์กระทั่งนี้ป้าอ้อยข้อที่200 บาทเพื่อนๆณเมืองนนท์เนาะ ป้ายอยู่นะจ๊ะ ซึ่งป้ายก็ป้ายน้อย เอ้ยป้ายน้อยก็ป้ายจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวใบไม้เขาก็อาจจะช่วยก็ได้นะจ๊ะ200 บาทณเมืองนนท์ นี่ณเมืองนนท์นี่200 บาท ต่อไปอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ อสูรอินทิราเพื่อนๆเป็นยักษ์นี่เริ่มกัดซี่หน้าแดงแล้วอสูรอินทิรา ป้าอ้อยจะมีมาแค่ต้นเดียวนะจ๊ะรอบนี้ไม่มีนะเพราะว่าอีกต้นป้าอ้อยจะไว้ทำพันธุ์ป้าอ้อยได้มาแค่2ต้นแบ่งกันแบ่งมาแบ่งปันเพื่อนๆต้นหนึ่ง อสูรอินทิราต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่280 บาทเพื่อนๆ280 บาท280 บาทนะจ๊ะ เพื่อนๆเอาไปเลี้ยงต้อยเอาเพื่อนๆจ้า280 บาทอสูรอินทิรา แล้วก็ต้นนี้มีนามว่ารัตนสิ้น รัตนสิ้นต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่150 บาท รัตนสิ้น150 บาทจ้ะนี่ ต่อไป อันนี้มีนามว่ากันห้าชาลีเพื่อนๆกันห้าชาลีต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่200 บาทเพื่อนๆ200 บาทนะจ๊ะกันห้าชาลีเนาะ ไม่ค่อยมีนะจ๊ะกันห้าชาลีใครยังไม่มีก็เอาไป สะสมกัน ต่อไป อันนี้มีนามว่าชินนะบัญชรเพื่อนๆชินนะบัญชรใส่แม่พันธุ์มีหัวนะจ๊ะใส่แม่พันธุ์ต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่220มีรอดแล้วนะเพื่อนๆเห็นรอดไหมจ๊ะ220 บาทจ้ะชินนะบัญชร ทำไมยายเขาใส่ได้หกกระทั่งแบบป้อยใส่ไม่ได้วะ <laughs> เนี่ย ตลกแหละ ต่อไปอันนี้ลามาซูนเพื่อนๆลามาซูนกัดซี่ซ้วยแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆจ้าลามาซูนป้าอ้อยก็ข้อที่280 บาทเหมือนกันจ้ะลามาซูน280อสูรอินทิราก็280ลามาซูนก็280แล้วแต่เพื่อนๆเลือกกันนะจ๊ะเดี๋ยวนะป้าอ้อยข้อยก เก็บแป๊บหนึ่งก่อนจ้ะ ฟืดเดียวฟืดเดียว เมื่อยจังเลย อึ๊บ ต่อไป ต้นนี้ป้าอ้อยก็ได้มาซ่องต้น อันนี้จะแบ่งนะจ๊ะแบ่งให้นะเพื่อนๆเป็นบอนเก้า จะไม่ค่อยมีนะเป็นบอนกาบบอนมีแข้ง อันนี้คือสุดซาคอนสูงประมาณซ่องไม้บรรทัดเนี่ยแข้งเขาทางนั้นนะนี่แข้งขนาดเนี้ย อันนี้คือนะแข้งเขานะจ๊ะใส่แม่พันธุ์สุดซาคอนต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่280 บาทเหมือนกันจ้ะ สุดซาคอน แบ่งได้แค่ต้นเดียวนะจ๊ะ280อันนี้คือใส่แม่พันธุ์นะเพื่อนๆโอ้ย ใส่แม่พันธุ์280ต่อไป ต้นนี้มีนามว่า วิษณุกรรมเพื่อนๆ ไม่ใช่วิษณุกรรมประสิทธิ์นะอันนี้คือพระเนี่ยพระวิษณุกรรมแหละวิษณุกรรมเพราะว่าตาเข้มมาอย่างนี้เนาะวิษณุกรรมต้นนี้ใส่แม่พันธุ์ ป้าอ้อยข้อไอ้นี่ ข้อที่270 บาท ได้มาต้นเดียว วิษณุกรรม วิษณุ เขียนผิด วิษณุกรรม ไม่ใช่วิษณุกรรมประสิทธิ์นะเพื่อนๆอันนี้ข้อที่270 บาท เป็นไซแม่พันธุ์เพื่อนๆวิษณุกรรมนี่ น่าจะเป็นวิษณุกรรมแล้วก็อะไรนะ ที่เป็นยักษ์ที่น่าจะเป็นคู่กันอะครอบที่เป็นสีแดงๆใบเหมือนพวก ท้าวเวสสุวรรณที่ว่าข้อปออ้อยมีสีแดงตะก้อนจำได้ป่ะที่คล้ายๆพวกของเฮาแต่เขามีหู้ใต้ใบ แต่อันนี้ไม่มีหู้นะจ๊ะวิษณุกรรมรอดไหมก็แทงแล้วนะจ๊ะ อันนี้พญากัมพุทธ พญากัมพุทธฟอร์มกอเพื่อนๆฟอร์มกอนะจ๊ะดูสะก้อนเนี่ย น่าจะกอมีไร่ต้นอยู่เน้นๆไม่ซ่องกับซ้ำต้น พญากัมพุทธกอนี้ป้าอ้อยข้อที่300 บาทเพื่อนๆ ซี่สวยชัดสะดุดตาขนาดนี้เอ้าเขามีป้ายอยู่แล้วนี่ พญากัมพุทธ300 บาทจ้ะ300 บาท เป็นบอนใบหน้าใบสวยนี่ใบเงาเงาวับวับอย่างนี้เนาะ300 บาท ต่อไปอันนี้คือมหาเทพ มีซ่องต้นนะจ๊ะมหาเทพ หู้ยังไม่มาเพิ่งเริ่มกัดซี่นะจ๊ะ นานกว่าจะเลี้ยงหู้ยังไม่แก้หรอกต้องให้ใบงิกใบนั้นแหละมหาเทพมีซ่องต้นกระทั่งนี้ป้าอ้อยข้อที่270 บาท270 บาทมหาเทพ นี่เฮปะจ๊ะนี่รอหู้โพ อันนี้นางรักสดเทวีเพื่อนๆนางรักสดเทวีต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่200 บาทไซส์ใหญ่แล้วนะจ๊ะ ไซส์แม่พันธุ์แล้ว แล้วก็มาเชี่ยวกระทั่งนี้มีซี่ต้นเพื่อนๆมาเชี่ยวป้าอ้อยข้อที่250 บาท ซี่ต้นมีซี่ต้นนะจ๊ะ มาเชี่ยว250 บาท250ค่ายจนหมดนะหมาเชี่ยวข้องป้าอ้อยก็ ที่ผ้าถินไว้กำลังเริ่มแดงยังไม่กล้าซี่อย่างนี้หรอกถ้ากล้าซี่อย่างนี้เลี้ยงเป็นปีโคเพื่อนๆนี่250 บาทมาเชี่ยว ใครจะรับก็ อึ๊บ เดี๋ยวนะจ๊ะ เดี๋ยวป้าอ้อยขอเก็บ อีกชุดหนึ่งก่อน แป๊บหนึ่ง ร้อน อันนู้นเตรียมตัวจะเอามาห้าเซตที่มาผ้า <laughs> ให้ยายผ้าให้พรุ่งนี้ อันนี้คือ มนสวรรค์เพื่อนๆมนสวรรค์นี่อุ้ยนาอย่างนี้เลย มนสวรรค์นาสวยเลยจ้ะ ร้อยข้อที่200 บาท มนสวรรค์นาสวยใส่แม่พันธุ์นะจ๊ะ200 บาท มีด่างด้วยนะ มีด่างมีเปิ้ด้วยแล้วก็น้าตรงตามเลยนี่เพื่อนๆมนสวรรค์ยังสวย200 บาทจ้ะ ต่อไป ลูกไม้ไก่ ลูกไม้ไก่อึ่งอ่ะไก่กับอึ่งผสมพันธุ์กันเนี่ยเพื่อนๆป้าอ้อยให้ดูนี่เด็กๆแก่แล้วเป็นแบบนี้อันนี้เด็กๆอันนี้แก่ แล้วฟอร์มกอนี่กอธรรมชาตินะจ๊ะถึงจะกระทั่งเล็กแต่เข้ากอธรรมชาติเพื่อนๆบอกให้ดูก่อน กอนี้ข้อที่260 บาท ลูกไม้ไก่กับอึ่งนะจ๊ะบอกให้ถูกนะ260กอธรรมชาตินี่ดูซะก่อน ต่อไป ไก่เพชรพิรุณ อันนี้เพชรพิรุณทิพย์ ไก่เพชรพิรุณทิพย์ ต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่200 บาทเพื่อนๆสวยงาม อันนี้ไก่ทองมณี ไก่ทองมณีด่างอะไรไม่ใช่อันนี้ไก่ทองมณีเฉยๆขอโทษ นี่ไก่ทองมณีอันนี้มี3 ต้น3 ต้นในหนึ่งกระถาง นี่3 ต้นป้าอ้อยข้อที่200 บาทจ้ะ3 ต้นนะ ตั้งเป็นฟอร์มกอใส่ตั้งแม่อันนี้คือใส่ตั้งแม่นะจ๊ะไม่ใช่ใส่แม่ผันบอกไปก่อนหมายเพิ่งเริ่มตั้งหัวแต่ก็เริ่มมีหัวแล้วเพราะว่า ซี่ชัดขนาดนี้ อันนี้ไก่เพชรพิรุณแล้วก็ไก่สวรรค์ปนกันรวมกันเข้าใส่มารวมกันเนาะ นี่ป้าอ้อยข้อที่200 บาทเพื่อนๆ200 บาทเหมือนกันไก่สวรรค์กับไก่เพชรพิรุณ เดี๋ยวลบก่อนป้ายมันไม่มีป้ายหมด ไก่สวรรค์ บวกเพชรพิรุณบวกไก่ เพชรพิรุณ200นะจ๊ะ 200เท่ากัน นี่ไก่สวรรค์อันนี้ไก่ เพชรพิรุณเพื่อนๆอันนั้นพิรุณทิพย์นะไก่มันจะมีเพชรพิรุณกับพิรุณทิพย์นะจ๊ะ นี่แล้วก็นี่ไก่เพชรพิรุณนี่เห็นป่ะเพื่อนๆ ไก่เพชรพิรุณกระทั่งนี้ก็200 บาทมี3ต้นจ้ะ ไก่เพชรพิรุณ200มี3ต้น นี่มี3ต้นไก่เพชรพิรุณนี่ดังๆก็เปิดอย่างนี้เลยนะจ๊ะ เคี้ยวๆดังๆอื้อ และอันนี้คือไก่ชะม้อย แล้วก็ไก่ ด่างทองมณีเพื่อนๆอยู่คู่กัน มีซ่องต้น200 บาทเหมือนกันจ้ะ200 บาท ไก่ด่างทองมณีแล้วก็ไก่ ชะม้อยรวมกันเดี๋ยวป้าอ้อยบวกให้ชะม้อย บวกไก่ชะม้อย200อันนี้มีซ่องต้นเพื่อนๆนี่ ด่างจริงนะจ๊ะด่างทุกใบด่างจริงด่างจังชะม้อยก็เนี่ยชะม้อยทุกใบเพื่อนๆ200 บาท เอาละจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยก็มีบอนซี่สวยๆบอนซี่ ราคาดีๆเอาไปแบ่งปันเพื่อนๆใครที่ยังไม่มีมีทั้งบอนเก้าบอนไม้มียักษ์ มาซ่องตน เอาไปแบ่งกันจ้ะเพื่อนๆใครที่ยังไม่มีก็ห้าไปสะสมเอาไปเลี้ยงไว้ค่อยๆเลี้ยงเดี๋ยวเขาก็โต แล้วก็นี่ก็คือต้น ป้าอ้อยเตรียมไว้ ว่าจะให้ยายผ้าหัวอันนี้ก็คือไอ้นี่ มหาเศรษฐีดูเนี่ย แต่ดูใบไม้ออกมานี่เพื่อนๆด่างเห็นป่ะจ๊ะ ซื้อ FC มานี่แหละเดี๋ยวจะมาทำพันธุ์คงไม่ได้ค่ายใช่ปะ มันชื่อมหาเศรษฐีใช่เนี่ยป้าอ้อยก็เลยว่าเดี๋ยวเอามาให้ยายทำพันธุ์ เพราะว่ามันไม่มีบอนแล้วเพื่ออนาคตปีหน้าป้าอ้อยก็จะได้ไม่ต้องซื้อก็จะได้ค่ายแบบกระทั่ง <laughs> ดังนั้น5 นิ้วแบบไซส์แม่พันธุ์ตั้งแม่สักร้อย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 ง่ายๆเนาะจ๊ะ นั่นแหละ จะได้ไม่ต้องมีต้นทุนอะไรเยอะ วันนี้ป้าอ้อยก็ขอฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามานะจ๊ะช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยเนาะขอบคุณเพื่อนเก่าขอบคุณกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกคนขอบคุณจากใจจริงๆจ้ะ วันนี้ป้าอ้อยก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนจงมีความสุขคิดอะไรขอให้สมปรารถนานะจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้พรุ่งนี้ก็ไม่ถึงคลิปที่จะออกวันเนี้ยวันนี้ป้าอ้อยต้องรีบไปเจาะเลือดแต่เช้า แล้วต้องรีบกลับมาแพ็คของให้หลายใหญ่เลย <laughs> อาจจะตื่นตี 4อ่ะแพ็คก้อนได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นรีบไปเจาะเลือดก็ต้องขับรถไปที่บ้านเก่านู้นอ่ะระยะทางไปกลับก็ประมาณ60-70 กิโลอ่ะ ขับรถเครื่องไปแล้วก็จะรีบกลับมาจ้ะเพื่อนๆจ้าเนาะนั่นแหละป้าอ้อยก็เลยเหนื่อย <laughs> เลยต้องรีบงานเย็บผ้าก็เร่ง ก็เลยต้องรีบเลยไม่ได้มีอะไรมาทำให้เพื่อนๆต่อไปนี้ก็อาจจะมีบ้างนานๆแต่จะมีบอนซี่มาแบ่งปันเพื่อนๆทุกวันขอให้เพื่อนๆติดตามแล้วก็คอยดูคอย สั่งคอยอะไรอย่างเงี้ยได้เพราะป้าอ้อยจะมีค่ายทุกวันแต่ไอเรื่องแบบพาชิ้นพาดูอะไรอาจจะมีน้อยลงจ้าป้าอ้อยก็ต้องขออภัยด้วยเนาะแต่ก็จะไม่ให้คาดก็จะมีมาเรื่อยๆจะเอาความรู้อะไรที่มีก็เอามาฝากเพื่อนๆเนาะ วันนี้ป้าอ้อยต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยต้องไปก่อนเนาะสวัสดีจ้า